ทักทายสวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีวันคริสต์มาสจ้า ทุกผู้ทุกคน เหมือนเก่าเช่นเดิม ตามหมอนัดจ้า <laughs> มานั่งรอคุณยาย อยู่ศูนย์ไตเทียมพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้บ่ได้เอาดอกไม้มาพับพี่น้องเอ้ย คุณหมอเพิ่นเอาเก้าอี้เอาโซฟามา มาให้นั่ง มาให้นั่ง หลายหลายหลายโซฟาบัดนี้ สำบายแน่ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่มีคนพี่น้องจ๋ามื้อนี้ เป็นมิดมิดมีมีอยู่ ว่างเปล่า เป็นมิดมิดมีมีพี่น้อง <laughs> ก็เลยก็เลยมานั่งอยู่มุมนี่ นอดคิดถึงพี่น้องสุผู้สุคน คริสต์มาสเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ วันที่ยี่สิบห้ามกราพี่น้องจังได๋ก็ปีใหม่แล้ว ไปเที่ยว ทางใดกันแน่น้อพี่น้องเนาะ <laughs> สาวสว่างบ่ได้ไปเที่ยวไสดอกเด้อปีใหม่ก็ได้ ก็สิ อยู่บ้านนี่ละเอ่อม่วนอ้ายม่วนหลานอยู่ ต่างอั่น อยู่ ต่างตำบล ก็สิมา มาซุมแซวอยู่ดอกมันตรงกับวันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งก็ได้ สั่งอั่นที่คาดผมกับคุณหมออยู่ อั่น ผู้ช่วยผู้ช่วยพยาบาลนะ เพิ่นบ่ทันได้เอามาให้พี่น้องว่าสิใส่มาโชว์อยู่ <laughs> โชว์กล้องผมพี่น้องคริสต์มาส มีสีมีสันแน่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่กล้องผมก็มีสีมีสันขึ้น อากาศมื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดพี่น้อง ทรงเย็นเย็นอยู่ บ่ถือกับว่าหนาวปานใด บ่ได้ไปไสเลยพี่น้องเอ้ย สาวสว่างกะ ปีใหม่ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกรถเรือมันหลาย แม่ชีก็บอกให้ไปอั่น อยากให้ไปเยี่ยมไปหา วันที่ยี่สิบเจ็ด เสาร์อาทิตย์มื้อจันทร์ สองสามมื้อ ไปนอนนำจักคืนสองคืนแหน่ว่าซั้น เบิ่งเบิ่งแล้วคือสิบ่ได้ไปดอกพี่น้องมัน รถเรือก็หลายเนาะ ยายเลาก็สิเมื่อย ไปนอนก็ ก็ดีอยู่ดอก แต่ว่ามัน รถเรือมันหลายหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยสำคัญ ญาติพี่น้องลูกหลานเพิ่นก็บ่ได้มาปีนี้ก็สิแม่นสงกรานต์เขามาก่อนแล้วพี่น้อง อ้ายสาวสว่างก็มาก่อนแล้วผู้หนึ่ง มาแต่จังหวัดตากพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปดอกเพิ่นก็ อยากส่วนตัวเพิ่น <laughs> ถ่ายแต่เจ้าของเนี่ยล่ะเนาะพี่น้องเนาะกับยาย เทื่อเพิ่นก็อยากส่วนตัวเพิ่นก็ เพิ่นก็เมื่อแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นมา สามสี่มื้อ สามคืน สี่มื้อที่สี่ก็เมื่อพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างต่างหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ ต่างรับผิดชอบ มีเวียกมีงานกันซุคนพี่น้อง <laughs> มันจำเป็นก็ได้มา มา มานำคนไข้คนป่วยพี่น้อง มันต้องมีญาติมา บ่มีญาติแท้ๆก็บ่เป็นหยังดอกล่ะติ <laughs> ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ ดูแลสุขภาพกันไป เอาไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ๊ะ อยู่ในโรงพยาบาลนี่แหละพี่น้อง ภาพบรรยากาศก็ได้ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวทำงานเสร็จหนูเอามาให้นะ